เปิดอาการล่าสุดยายวัย 70 ปี หลังฉีดวัคซีนวันเดียว 2 เข็ม จากกรณีคุณยายสมหวังจูกูลวัย 70 ปี หลังพลัดหลงกับลูกในสนามฉีดวัคซีน ที่สนามฟุตบอลช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ สรุปได้ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาทีเดียว 2 เข็มรวด ทั้งแขนซ้ายและแขนขวา โดยพบว่าก่อนหน้านี้คุณยายได้มีการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 คือ วัคซีนซีโนแวคมาแล้ว ต่อมานายแพทย์นพดล พิษณุวงศ์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนางรองอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ได้เดินทางไปเยี่ยมคุณยายที่บ้าน หลังฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาวันเดียว 2 เข็มรวด และได้ชี้แจงว่าเนื่องจากมีการประสานงานกันผิดพลาด ประกอบกับยายไม่รู้ว่าจะต้องฉีดครั้งละกี่เข็มทำให้หลายคนโดยเฉพาะญาติๆต่างเป็นห่วงอาการว่าหลังจากนี้จะมีอาการแทรกซ้อนหรือไม่ ล่าสุดได้มีการรายงานว่าคุณยายสมหวังอายุ 70 ปี ยังมีอาการปกติไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆ ท่ามกลางการลุ้นระทึกของบุตรหลาน ว่าหลังจากนี้ยายจะมีอาการแทรกซ้อนหรือไม่ มีความผิดปกติในร่างกายหรือไม่ ซึ่งทางด้านนายแพทย์นพดลพิษณุวงศ์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนางรองกล่าวว่า เบื้องต้นจากการตรวจสอบอาการหลังการฉีดวัคซีนได้ 4 วัน อาการของยายเหมือนกับคนฉีดวัคซีนทั่วไป คือมีการปวดเมื่อยเล็กน้อย และอาการได้หายเป็นปกติแล้ว ส่วนตัวเชื่อว่าไม่น่าจะมีอาการแทรกซ้อนขึ้นมาอีก ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากการตรวจสุขภาพของยายเป็นคนแข็งแรง อย่างไรก็ตามได้ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้าน เข้ามาตรวจสอบอาการเป็นประจำทุกวัน หากพบมีความผิดปกติ จะเร่งหาแนวทางแก้ไขต่อไป ซึ่งทางด้านคุณยายสมหวังเปิดเผยว่า ตอนนี้มีอาการเวียนศีรษะนิดหน่อย ปวดเอว เวลาปวดก็กินยาพารา และยังใช้ชีวิตตามปกติ ยังไม่มีปัญหาอะไร แต่ก็มีช่วง 2 วันแรกที่ฉีด คือมีอาการร้อนๆหนาวๆ นอนหลับๆตื่นๆ อยากขอบคุณญาติพี่น้องและทุกๆท่านที่แสดงความเป็นห่วงมาด้วย อย่างไรก็ตาม รองศาสตราจารย์นายแพทย์ทวี โชติพิทยสุนนท์ผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อ เผยถึงกรณีดังกล่าวว่า การรับวัคซีนแบบ double dose จะให้ผู้ที่ได้รับวัคซีนมีภูมิคุ้มกันมากกว่าเดิม คล้ายกับการทานข้าวพร้อมกัน 2 จานในมื้อเดียว แต่ยังไม่เคยมีการศึกษาข้อมูล การรับวัคซีนในลักษณะนี้ทีเดียว จึงต้องติดตามอาการของคุณยายอย่างใกล้ชิดต่อไป
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ